ตอนนี้ก็มาอยู่กับรถ mate Alfa เครื่อง หนึ่งร้อยซีซีนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคา สามพัน บาทนะ ไม่ใช่สภาพ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ สภาพแย่กว่านี้อีก นี่ผมก็ทำสีใหม่นะ เป็นสีดำ ดำเงานะครับ ตอนนี้ต้องขออภัยเลย ตอนนี้ไม่ได้ล้างนะ ก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ดูเฉยๆ คอนี่มางี้ไม่มีเปลือกครับ เปลือกมาแค่นี้ทั้งหมด มากับตัวรถมีแค่นี้เลย ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มีนะครับ นี่ผมก็ใส่ไม้วัดรอบ นี่ไปเองนะครับ กล้องหม้อกรองคาบูก็ไม่มีนะ นี่ผมเอาหัวซูซูกิ เครื่องเรียกอะไรอ่ะ ผมก็จำไม่ได้ด้วย แล้วบางคนบางโซ่นี่ก็คือไม่มีนะครับ นี่ผมเอาของเมดตองหนึ่งมาใส่นะ นี่ครับ นี่แปลงตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยแปลงใหม่ โซ่นี่ก็ไม่มีมานะ มีแค่สเตอร์มาสเตอร์หลังอย่างเดียว นี่ผมเอาโซ่ของเมดตองหนึ่งมาใส่ นี่ครับ นี่ผมเจาะเองนะครับเนี่ย ทุกคนว่าเป็นไงครับ ใช้ได้ไหม สวยไหมครับ นี่ผมเจาะเองเลยนะ ทั้งสองข้างนะ บางคนหลัง ปล่องนี่ปล่องเดิมนะ แต่ผมเอาใยแก้วออกไปแล้ว นี่ผมทำสีขึ้นมาใหม่นะ นี่สีเครื่องนะครับ นี่สีเสื้อนะ นี่ปั๊มโมโตลุกนี่ผมก็พ่นสีแดงเอง นี่ผมก็พ่นสีแดงนะครับ นี่สีเดิมๆมากับตัวรถเลยสีเครื่องนะ สีอ่าง คอนี่แรกนี่มาสนิมกินครับ เป็นขี้กากผมเลยพ่นสีดำเงาไปใหม่ ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ สภาพก็ยังเต็มร้อยอยู่ ตอนนี้ลูกนี่ผมลองแกะดูแล้วนะ ลูกกับฝาขาวเนียนเลยไม่มีละอองไม่มีขี้ผงเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ เหมือนเครื่องแกะใหม่ๆเลย ตอนผมเอามานะผมมาล้างคาบูทำไม้หมดที่จริงไม่ติดหรอก ตอนนี้ผมก็เลยเปิดดูแล้วตกลงไม่ใช่ลูกเดิมครับ เป็นลูกทำมาใหม่ฟันแล้ว เป็นลูกไซส์ร้อยครับ ทุกคนก็ลองไปคิดดูนะว่าลูกไซส์ร้อยไซส์มันคือลูกเท่าไหร่ ห้าสิบเท่าไหร่ก็คิดเอา นี่สภาพโดยรวมเป็นอย่างนี้นะครับ เรือนไม้นี่ก็แตกนะ แตกมาอย่างนี้เลย ตะเกียงน้ำมันใช้ได้นะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ก็แตกเนี่ย ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้ ไฟเลี้ยวใช้ไม่ได้ แกไม่ดังนะครับ ตรงนี้ปิดเปิดไฟได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีถ่ายมือเดียวครับ นี่คือภายในถังทั้งหมดนะครับ เป็นอย่างนี้นะ นี่ผมล้างแล้วนะนี่นะครับถังน้ำมันยังเดิมๆอยู่เลยดูสกายท่ออยู่เหมือนเดิมเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ทุกคนฟังนะครับไปฟังกันเลยครับผมจะติดเครื่องให้ทุกคนฟังนะครับมาฟังกันเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เสียงดังมากรบกวน คนบ้านใกล้เคียงครับ เป็นไงครับ เสียงใช้ได้ไหมครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ถึงเฮาสีดำแต่การกระทำเฮาสีชมพู ลองคบแล้วเธอสิฮู้ ว่าเฮาน่าฮักอีหลี